สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอเจอกันเช่นเคยนะครับ กับผมขวัญชัยซาวด์นะครับ วันนี้ก็ เขาเรียกว่า มาแจกอีกแล้วนะครับ แจกให้พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ได้เข้าไปรับชมกันนะครับ ก็ ห่างหายนะครับ ห่างหายจาก ทำคลิปนะครับ ให้พี่น้องและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็หลายวันพอสมควรนะครับ พอดีก็ติดธุระนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้นะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ กลับมาเหมือนเดิมนะครับ จะเจอกับพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็ก่อนที่ผมจะ แจกนะครับ แล้วทดลองเสียงให้ดูนะครับ ฝากพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ สั่นกระดิ่งไว้ เวลาผมมีปลั๊กอินหรือมีแซมต่างหรือแนะนำเทคนิคนะครับ เรื่องเอ่อเสียงนะครับ หรือแม้กระทั่ง ทำพวก sound อะไรต่างๆนะครับ ผมจะมาแนะนำให้ แล้วก็หยิบยื่นให้พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แบบฟรีๆนะครับ แบบไม่มีกั๊กนะครับอ่ะทีนี้ ผมจะแจกเป็น ตามหัวข้อคลิปนะครับ แจกเป็นเป็นโหวตนะครับโหวต Kontakt นะครับ คือ พี่น้องและก็ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านสามารถ นำเขาเรียกว่า <coughs> โทษทีนะครับ นำเอ่อ แซมตัวนี้เนี่ย แซม Kontakt ตัวนี้เนี่ย สามารถนำไปทำ sound font ได้นะครับ หรือว่า พี่น้อง ที่ อาจารย์ที่เล่น อิเล็กโทนนะครับ คีย์บอร์ดบ้านเรานะครับ สามารถนำไป ทำเป็นแซมของ อิเล็กโทนได้นะครับ เป็น พี พี เอฟ ได้นะครับ เอาแซมเข้าไปนะครับ ไปแปลงต่อนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะ double click ให้ดูนะครับ ด้านหลังผมนี่แหละนะฮะ จะ double click ให้ดู นี่ เดี๋ยวขออนุญาตสวมหูฟังนะครับ ผมจะสวมหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง กดเล่นให้ดูนะครับ กดเล่นให้ดู นี่นะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟังนะครับ เล่นให้ฟัง ไม่ยาวนะครับ ไม่ยาว เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็เสียงเขาก็เพราะเพราะอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าว่า ผมแจกผมจะแจกไฟล์ตรงนี้ไปให้นะครับ ก็พี่น้องท่านไหนที่แอดเข้าไม่เป็นหรือว่า เอ่อ นี่นะฮะ add ตรง library นะครับเอาไฟล์เข้ามานะครับดึงยังไงก็ดึงเข้าไม่ได้นะครับก็ดับเบิลคลิกที่ตัวเขาเลยครับเขาก็จะเปิดให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ท่านไหนนะครับอยากอยากแต่งนะครับอยากปรับแต่ง อยากปรับแต่งจะเอาเขาเรียกว่า เอ่อ เป็นเขาเรียกว่าเป็น reverb นะครับเป็น reverb ก็เข้ามาตกแต่งได้นะครับตกแต่งได้ นะครับ สามารถมาแต่งได้นะครับ จะแต่งเอาแบบไหนนะครับจะให้เขาค้างอยู่ที่ไหนนะครับสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ มีหมดนะครับมีหมด ท่านจะมาเอาเอ่อเขาเรียกว่า จะเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับจะเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่มหางเสียงอะไรพวกนี้นะครับอยากจะให้เอ่อ หางเสียงเขายาวขึ้นนะครับอยากจะให้เอฟเฟกต์ยาวขึ้นก็สามารถปรับแต่งได้นะครับเพิ่มได้นะครับปรับแต่งยังไงผม ก็ได้ทำคลิป ให้แล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตอบแป๊บหนึ่งครับ ผมก็ได้ทำคลิปไปให้แล้วนะครับในการแต่งหางเสียงหรือแต่งเอฟเฟกต์นะครับ แต่ถ้าถามว่า สำหรับสำหรับผมนะครับสำหรับผมผมว่าเสียงประมาณนี้ก็โอเคนะครับเอฟเฟกต์ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับโหวตนะครับ เอ่อ ถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับ อยากจะนำเสียงแซมตัวนี้นะครับไปทำ เอส เอฟ สอง ก็สามารถทำได้นะครับผ่าน เขาเรียกว่าผ่านโปรแกรม Extreme Sampling Converter นะครับหรือจะกดทีละโน้ตนะครับอัดเสียงเอานะครับอัดเสียงที่ผมได้แนะนำให้นะครับนำไปใช้กันดูนะครับ วันนี้ก็ มี เป็น แซมนะครับของ Kontakt นะครับโหวตมาแจกให้นะครับแล้วก็ วันที่สิบเก้านี้นะครับผมจะแจก เป็น preset นะครับ preset ของ กลองแบตเตอรี่สี่นะครับ แจกให้นะครับผมจะไม่มีเขาเรียกว่า ผมจะอัดเป็นชุดกลองให้นะครับเป็นชุดกลองให้แต่ว่า ชุด percussion อะไรพวกนี้อาจจะไม่มีนะครับเพราะว่า ทำไมผมไม่อัด ชุด percussion อะไรให้แบบนี้นะครับเพราะว่า เวลาเราไปเล่นกับเอ่อ Extreme Karaoke นี่ <coughs> โทษทีนะครับ เราไปเล่น Extreme Karaoke นี่ ชุด percussion สมมติว่าถ้าเราใส่นะครับถ้าเราใส่มันต้องใส่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะผมย้ำทั้งหมดพวกนกวงนกหวีดหรือพวก เครื่องเคาะ พวกแทมโบลีนอะไรพวกนี้ต้องใส่ทั้งหมดเลยนะครับต้องใส่ทั้งหมด ผมก็เลยว่า จะทำยังไงดีนะครับเพื่อจะให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ใช้กันแบบจุใจผมก็เลยว่า คิดว่า ใส่ชุดกลองให้เป็นชุดเพียวๆดีกว่านะครับแต่ ชุด percussion อะไรพวกนี้นะครับถ้า พี่น้องและก็ เอฟ ซี ท่านอยากอยากจะนำไปใส่นะครับก็ <coughs> ก็สามารถ เลือกเสียงนะครับ เลือกเสียงเข้าไปใส่ได้นะครับ เพราะว่า บางครั้งนี่ เสียง percussion นะครับ บางครั้งพี่น้อง เอฟ ซี ท่านนะครับ ก็เขาเรียกว่า ชอบไม่เหมือนกันนะครับ บางครั้งก็ชอบเสียงอีกแบบหนึ่งบางครั้งก็ชอบเสียงแบบหนึ่งนะครับ ผมก็เลยไม่ใส่ให้นะครับ ผมจะใส่แค่ชุดกลองให้นะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้เข้าไปใช้กันนะครับ แล้วก็ท้ายนี้นะครับฝากพี่น้อง ครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ สั่นกระดิ่งไว้ เวลาผมมี plugin หรือมี สิ่งดีๆ จะมาหยิบยื่นให้พี่น้อง เอฟ ซี ท่านนะครับ ได้ ใช้กันแบบเต็มรูปแบบนะครับฝากด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับ มอบสิ่งดีๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ท่านนะครับ วันนี้ ผมขวัญชัยซาวด์นะครับ ยังไงก็ต้องขอจากลาพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ